อีกทีแล้วกัน มอบ ตักขึ้น เสร็จแล้วไข่เจียวเต็มจานเลยเที่ยวนี้ฟองใหญ่ เบอร์หนึ่ง ไข่เบอร์หนึ่งต่อไปรายการผัดผักอีกแล้วเช่นเคย รีบใส่น้ำมันกระทะร้อนควันขึ้น วันนี้จะมีเห็ดหอมเข้ามาร่วมรายการ ไม่ได้จ้างนะครับเห็ดหอม ทอดเคี่ยวน้ำมันก่อนเคี่ยวให้หอม สักพักเราก็ใส่กระเทียมลงไป